啊！中啊中！来咯，弄弄往往弄。 啥都丢了。 嗯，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 你们发帖，牛逼。 นี่ตัวที่สามเลยนี่นี่โอ้ยังือบใจนี่นะยังแห้งอยู่โมเลตไตคือโอ้ชุบอันนี้ก็ยังบุตรใจยังแห้งอยู่แปดตัวนี่ได้ที่สามบานด้วยเอาปืนลูกซ้อมนี่ ลูกซ้อนยิงได้สองตัวอีกเป็นทีนี้ก็เลยเป็นสานตัวโอ้โหเนี่ยมานี่สาตัวตัวหกสตัวด้วยเมื่ไหนเมื่อไหทีนี่ยิงเลยซ้อมเลยเลย nhiều nước xóm nữa nè tôi biết nhiều nhiều tay đi, mười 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 sẵn sàng tay mà ui, cá เมื่อมื่อได้สตัวคืนนี้เนาะได้สััวเนะพอพอได้อย่างนั้นพอได้ไม่แกงเนาะข้าวแรงวันนี้แหละขาดเลยมีง่ายด้วย

Thế kia là đám cứ người tôi đây tôi đã Lâu mà ra bị bưng luôn Chỉ có tay kia nó có chung lia chứ Để cho đi <laughs> Có mà mà muốn được cho lia tổn đây rồi chứ cái <laughs> đi hình gầy đi đã Tay kia nó cũng biết tay kia bài ra Nó có bộ Đấy bộ đi chả ơ Một

มาหมกก็สนุกๆตุนะโอยังนุงเยโอ้แล้วจิตเรานะให้จับเรตนน่ะนะนุงที่น้องบ่ต้อง ของดีมีหน่อยนะฝนยาหมดแล้วซัมมาฝนนี่ทิ้่เงินกินแต่เงินจำ อยู่่นหิงบนเกาะมคุณมหนู